เอออย่างนี้
หักไหมนี่ เบาๆเด้อ
เรื่อยๆก่อน
เออหนู
พอพอพอนี่พอ
เดี๋ยวเรามัดก่อนมัดก่อน มัดอีกมัดอีก
กลับมาพอดีเลยน้ำเต็มนี่แหละ
โอ้หิวข้าวกันแล้วอ่ะ
คนทำจมอยู่ข้าวแล้ว จะว่า มาหน้าเตรียม
อะไรพร้อมแล้วบ่
น่าจะใส่ใส่ใต้ล้อดู
ใส่ไงจ๊ะ
เอออย่างนี้
หักไหมนี่
ใส่ไม้เลยใส่ไม้ข้างตรงนั้น
ลองดูไหมล่ะ
จัดไป พอขึ้นปุ๊บไถอีกรอบนี้เอามาลงนี่แหละเลยที่เดิม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ต้องขุดอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดูมันจะมีแรงเยอะกว่าอันนี้
ลองดู
อู้อู้
เดี๋ยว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  เอาอย่างนี้เลยดีกว่า แต่ช่วงก็ เออเรา
ไม้หัก
ขึ้นได้นะแค่นี้
เย่เย่เย่
อ๋อใส่ไม้ตรงนั้นแล้วสตาร์ทยังไงจ๊ะ
สตาร์ทก่อนมั้ง
ได้ก่อนไหม
<laughs> เดี๋ยวมันติดเด้
เฮ้ยที่สตาร์ท
นู่นอยู่นู่น
ที่กระดาษอ่ะ
อยู่นู่นอยู่หลัง
เอา ดูความลำบากครับ
ไม่ได้ขุดตามทางไว้นะแต่ ขุดตามทางไว้ได้นะ
ขุดอย่างเดียวช่วงนี้
ผิดบ่อยก็ไม่ไหวนะแบบนี้
ไม่ไหวแล้วเนาะ <laughs> ว่าจะเอาสักสิบไร่สักน้อยวันนี้เนาะ <laughs> เออหนูขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้เดี๋ยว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  มันลื่นไม้เนาะ ถ้าเราถอยไม่ได้บ่ ไม่ได้ใช่ไหม
มันมันขวด
อ๋อ เอาคิดก่อน เอาเอาเอา เฮ้ยจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว ยังไง <laughs>
เอ้ยยังยังดีอยู่
เอายังดีป่ะ
เออมันจะดีกว่าไอ้ตัวนั้นอีกนะ
อ๋อใช่ไหม
อันนี้มันตะแคงเนาะ
วัดเสมอดินแล้วน่ะ
ว้า
ว่าหมุนได้อะแต่ขึ้นไม่ได้ อยู่ในโบเลย
ขุดเป็นบ่อเลยตอนเนี้ย ขุดเป็นบ่อแล้ว
ถ้าไม่ได้ใส่วงล้อนี่จมทั้งสองเลย เอาให้โตดีแล้ว
ไถไถนาแถมขุดสระให้ด้วยเนาะ
คุณซ้ายด้วย
ขุดได้ลึกอีกนะสำคัญเนาะ
ตรงนี้ก็จะมาทำทางนี้เนาะ เนี่ยขุดขุดไปทางปุ๊บไถไม้เลย
มันจะราคาประมาณไม้ไปข้างหน้า
ถ้าถอยมันมีแรงดึงเลยพี่ ระวังดิ
เบาๆเบาๆ เบาๆ
เออหนูเออหนู
เบาๆ
มาไหม
เบาๆเบาๆเบาๆ เออว่ะ ไม่ได้ดีกว่า
ดีกว่าเมื่อกี้อ่ะ
ดีกว่าเมื่อกี้ว่ะ
เหนื่อยแล้วถึงที่สอง เหนื่อยเนาะหายหอบเนาะ
เนี่ยเอาพาดสองสองไม้เนี่ย
รถวน
แยกกันนะ
ให้แต่มันขึ้นไม่ได้ก่อนนะถ้าสูงก็
เออ
เออเนี่ยข้างนี้
ปึ๊บแล้วก็หาอะไรมัดได้ไหมมัดเนี่ย มัดไม้กับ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 ตัวเนี้ย
เอาไม่เชื่อเราอะ
นั่นแหละ
มา
มัดสองล้อเลย ปึ๊บมันก็จะวินขึ้นไงมันจะวินขึ้นได้ หาอะไรมัดก่อน
เชือกมาไหมเอาเชือกมา
อีกแล้วเหรอ
ถ้ามัดปุ๊บมันจะดึงไม้ลงโคลนแล้วก็ ขึ้นมาได้ พอรถเกี่ยวรถอะไรเขาก็ทำแบบนี้แหละ
มันทำไม้สั้นๆ มันทำไม้สั้นๆลง แม่งข้างอ่ะ มันเหนื่อยเป็นอย่างนี้เลย
แต่นาไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยรถจมนะ
เอาอันยก
เดี๋ยวสอดไม้
เอาอะทางที่ใหญ่ๆดีกว่าที่เยอะๆดีกว่า
นั่นแหละผูกเลย
ไอ้โลที่มีเวนน่ะมันไม่ค่อยจม
เออแปลกว่ะ
ไม่แปลกหรอก
โอ้โห ขนาดแม่ยังใจได้นะ แค่นี้ก็ได้อยู่มั้ง
ครับผม อยู่ไหม
เอาให้อยู่นะ
มัดสองเส้นก็ได้เส้นนั้นถ้ากลัวขาดนะ มัดเส้นนี้เสร็จปุ๊บก็มัดเส้นนั้นอีก
คนละข้าง
ครับ ถ้ามันอยู่ก็
มันอยากมีบาท
ไอ้นี่ขี่รถมา
มันอยากมีบาส
เหมือนไอ้แฮกเลยเนี่ย
ไม่ขาดแล้วผมว่า
มันทำมันทำอยู่ก่อนนะ
ครับ
เออเอาให้เบานี่
ลองมือ
ครับ โอ้โหสบายเลย ผม แบบนั่งสตาร์ทอ่ะ
ตัดมือของเธอ
เป็นไรเนี่ย
เบาๆเด้อ
ไปไปเบาๆอ่ะ ไปเรื่อยก่อน
เออ
พอพอพอแค่นี้พอ
เดี๋ยวเรามัดก่อนมัดก่อน มัดอีกมัดอีก
มาดีมาดี
มัดอีก
ใจเย็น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 
เดี๋ยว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 
เอาดูไม้หนึ่ง
ขุดก่อนขุดก่อนขุดตรงนี้ก่อนพี่ แล้วค่อยมัด
ค่อยๆมัดไปเรื่อย
ดูหายไปหน่อยเนี่ย
เออพอค่อยๆมัดไปเรื่อย
อะไรมาเนี่ย
นี่จะมัดไม้อีกท่อนหนึ่งครับ ลองดู เอา
โยกโยกกันดู
เบาๆเด้อเบาๆ
อ่าน ค่อยเบาๆไปก่อนลูก
เบาเบาเบา
เบาเรื่อยๆอ่ะเออ
เออ เบาๆ
เออ
เออนูเดี๋ยวตัดเชือกก่อนโอ้
ว้า
โอ้โห
ไม่ทันเหรอ
เร่งให้มันอยู่ตัวน่ะเร่งให้มันอยู่ตัวเลย เออชากชากไปขึ้นเบาๆด้วย ให้แต่มันขึ้นอกนี่ไม่ได้โอเคเลย
ไม่ติดไม้ไหม
เดี๋ยวเอาเชือกออกได้ด้วยพี่ พอก่อนพอก่อน
พอพอ
ใจเย็นๆต้องใจเย็นๆอย่าไปใจร้อนเด้อ <laughs> ใจร้อนไม่ขึ้นเด้
ตาล้อไหมเนี่ย
ตาเลยวัดตาเลยอันนี้รองไว้เฉย
เออไม่ให้มันไหลเนาะ เราไปใส่ข้างหน้าอีกเด้อ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมัดอีกครับมัดไปเรื่อยๆ ใกล้ขึ้นแล้ว เอายังเอา
เรื่อยเรื่อย
ไปเบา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 
ไปไปเรื่อยไปเรื่อย
เออ
ไปไป
เออพ่ออู้
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ